ครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเจรนนะครับบ้านเจรนตำบลตาอ่องครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ ตามหนังมานะครับ ภาพยนตร์พีพีภาพยนตร์มาในงาน ในงาน
เอามาพัดพัด
ศาล
ฉลองศาลตายายครับ
ศาลตายาย
สองตายาย
ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน ซึ่งศาลตรงนี้ขลังมากครับขลังมากใครอยากได้เมียอยากได้แฟนนี่
มามาขอตรงนี้เลยครับ
มาขอตรงนี้ได้ แต่ที่ผมพูดนี่นั่งสองคนนี่โสดนะครับ
โสด
ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
เพราะเอ้นว่าขนมขนม
อ่ะ
ผมได้แล้ว
อ่า
បើខ្នេះបើខ្នេះ
ก็ได้แล้ว
បើខ្នេះនេះអូវាមិនសុទ្ធ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
โสดโสด
อันนี้ตาตาเขามีหนังมาด้วยเนาะวันนี้เอาหนังด้วย
โสดโสด
สดแต่ไม่สด
โสดโสด
แล้วก็ จะมีพิธีกรรมรำบวงสรวงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่ แต่ตอนนี้ผมก็จะเกริ่นเป็นทางการให้เพื่อนๆได้ชมกันได้รับรู้กันว่าพรุ่งนี้เป็นงานจริง
เนี่ยวันนี้จะซ้อมแล้ว
พรุ่งนี้หนังจะฉายพรุ่งนี้ ครับ
โมตีฟวันนี้
แต่ว่าพิธีกรรมเราเขาจะมีเรื่อยๆเรื่อยๆแต่หนังก็จะฉายวันนี้เอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ
ครับผม พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูศาลตายายแป๊บหนึ่ง ครับ
เพราะยาตาก็เห็นใจอยู่แล้ว
และนี่ก็คือศาลประจำหมู่บ้านนะครับที่ จะมีพิธีการฉลอง พรุ่งนี้เป็นพิธีการจริง วันนี้คือเริ่มคือการเริ่ม ศาลใหม่เลี่ยมเลย มีหนังด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้บ้านเจริญก็ มาได้มาได้ ถ้าอยากมาดูลาดเราก็มาวันนี้ถ้าจะมาดูงานจริงก็มาพรุ่งนี้ มีสาวๆสวยๆมาเตรียม งานรออยู่นี่ครับ <laughs> ใครว่าไม่สวยผมว่าสวยคนเดียวก็พอครับ <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนผมหนีไม่ได้มือมือเหลือข้างเดียว <laughs> เขาเขาจะรำบวงสรวงตอนเย็นนี้ไหม
ตอนบ่ายสามพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ คิดว่าจะมาซ้อมตรงนี้เห็นตาก็บอกว่า
อ๋อไม่เห็นว่ามาซ้อมตรงนี้แต่ไม่เห็นเขามา
สงสัยกลัวร้อนเนาะ
ค่ะใช่ก็ร้อน ไม่ตอนเย็นเย็น
ครับ
เย็นตอนไหนตอนนี้ก็เย็นแล้ว
ที่แน่ๆก็คือพรุ่งนี้
ค่ะ
เป็นงานจริงด้วยแล้วก็หนังก็จะฉายพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
พีพีภาพยนตร์มาลงนะครับพีพีมาก่อนวันหนึ่งครับวันนี้เอาชุดใหญ่มาเลย ผมก็อยู่บ้านไม่ได้ต้องเดินทางตามมาครับ เดี๋ยวสักครู่เพื่อนๆจะไปชมทางเพจนะครับตอนที่ผมไปถ่ายหนังไอ้ตอนนี้ผมจะลงให้ชมทาง Facebook ไปก่อน
โสดนะคะนี่โสดเด้ออยากโสด
ฝั่งโน้นก็กำลังจะมาบนกับตากับยายอยู่ ผมว่าไม่ต้องไปบนไกลนะมานั่งคู่เลยดีกว่ามั้ง <laughs> ผมว่าให้มานั่งคู่เลยดีกว่าเพราะว่าจะได้บนไปพร้อมกันเลย <laughs> เราจะทำให้ตายาย
ไม้ก็มีบท
<laughs> ก็ไม่เธอตายายโคจัดเนี่ยกึดกึดเจริญ <laughs> ครับประมาณนี้นะครับศาลประจำหมู่บ้านแจรนนะครับ จะมีงานใหญ่ ซึ่งมีการฉลองใหญ่ เป็นศาลประจำหมู่บ้านนะครับ อยู่ติดเขตโรงเรียนนะครับ ฝั่งโน้นโรงเรียนบ้านแจรน ตรงนี้คุณพี่ก็เตรียมสถานที่ที่จะตั้งสอยดาวอยู่ตรงนี้นะครับ
ต้องเลยมาสเตอร์ไทย
ตรงนี้เช็คอินครับ ตัวนี้จะถ่ายรูป
ถ่ายรูปเช็คอิน
ถ่ายรูป ครับผม
บรรยากาศเหมาะมากครับ ติดหน้าติดหนองน้ำครับ หลังติดทุ่งนา
ครับผม
ควบคุมการผลิต นี่ทอ บัวย่อย
<laughs> ผู้กำกับ
บัว
<laughs> นึกว่าผู้กินกับ
อันนี้เจ้าที่ของแท้ครับ เจ้าที่ของแท้
นี่นี่ ดูผมจ้านี่มุอาแต่พวก
โอ้แต่สร้างได้ก็ดูเต้นนะอารมณ์
ถ้ามาจากสังขะกิโลเมตรที่เท่าไหร่ตรงนี้
ฮะ
ถ้ามาจากสังขะกิโลเมตรที่เท่าไหร่ตรงนี้
ที่สิบหก
ผมมาสิบหก
ยี่สิบหก
สิบหกอยู่ตรงนู้นน่ะ
จากจากสุรินทร์ สิบหกสุรินทร์
ถ้าถ้าสุรินทร์มา
ถ้ามาจากสังขะไง
มาจาก
ครับ
กิโล
สุรินทร์สิบหก สิบหกมัน
สิบห้าอยู่
ก็ก็ถูกอยู่แล้วครับ ถ้ามาจากสังขะก็อยู่ซ้ายมือ ถ้ามาจากสุรินทร์ก็อยู่ขวามือครับ
นี่สะพานบรรทงสระฟังนี่เจ้าที่
ลงมาได้หน่อย
เจ้าที่เด้อเนี่ย
<laughs>
เจ้าที่สระ
เอ้ยเนี่ยยันนี้ยันนี้แกอนุญาตได้นี่ยันนี้แกอนุญาตได้นี่
เมียตราโทษเดี๋ยวมาเตือนโทษ ตื่น
ครับ ประมาณนี้นะครับ บ้านเจรนนะครับ พรุ่งนี้งานจริงนะครับ ให้ชมประมาณนี้ก่อน สวัสดีครับ
เมียนเวตละมา